งไปแล้วในในกลุ่ม
ป๊าป๊า ป๊ามาแล้ว
สวัสดีค่ะ ถ่ายซิงค์เสร็จแล้ว
โย stop ไลฟ์สด
ทำไมอ่ะ
ป๊าป๊าลองจิ้มตาหนู
ป้าจะไลฟ์
ไลฟ์สิมันก็ไลฟ์คู่กันได้
อ่ะ แม่จิ้ม ตา
อ้าวระวังอย่าลูก
แล้วไปไหนมาหัวเฉียงเชีย
น้องไก่
ป๊าป๊าลองลองมาใกล้ๆใกล้น้องสิ
ทรมาน
เหนื่อยไหม
ให้
สุดๆจะเป็นลมเลยวันนี้กินข้าวน้อย
ให้น้องมาใกล้ๆให้ ตัง
ใช่เมื่อกี้ตอนกินส้มตำก็มัวแต่ขายของไง ถอดรองเท้าให้หน่อยตี
แม่หา อันนี้ลิง
อ๋อได้แล้วอันนี้อันนี้มันไม่ได้ยาก นึกว่าจะต้องเกี่ยวตะขอ
เอาลูกคุย
สั่งอะไรอร่อยอร่อยกินให้สะใจหน่อย
นี่ป้าเอารูปนี้ให้ไปละหนึ่งรูป
ดีค่ะสวัสดีห้าพันคน ไอ้ล่ะดูน่ารักตะดูหมวก
แมว
โอ๊ย อ่าลูกใส่หมวกน่ารัก
จะเป็นลูกนะเป็นลูกนางเงือก พ่อจะหนูเป็นลูกนางเงือก
ขอหัวใจสามหมื่นหัวใจหน่อยกัน
มา
สามรูปนะครับ
ช่วยด้วย
ป๊าป๊า ป๊าป๊าเป็นยาไหม
เออเออดังขึ้นกันดังขึ้นกัน
เออยุงกัดหัวเห็นไหมเมื่อเช้าเขาไปตบ
เมื่อคืน
ป๊าป๊าเป็น
สามตัวอยู่บน
ใช
ยา
หัวตัวเอ่ง
ไหมไหม
ตบอยู่ที่กัดอยู่ที่ปากตัวเองตัวเองก็ไม่รู้ตัว
กัด กัดเขาด้วย
กัดปาก
ว่าได้ปักวก
นอนไม่ดูเลย
ใจอะกะ สวัสดีค่ะจะแสจะหมื่นใจแล้วขอบคุณทุกคนนะคะสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ
พี่ไงพายายัง ยายุงกัด เอายายุงกัดให้หน่อย
เออเออ พูด อาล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 า
ว้า
โอ้
ว
ของยูจินสวยจัง
ใส่ไหมลูก มาใส่
ฮะ เตรียมไว้ตรงนั้นก็ได้ค่ะทุกอย่าง
เอาของทั้งหมดเอา
คนเยอะตาล่านะคนเยอะตาล่าตอบ ดูดูดู ว้าวหาวแล้ว ดูตา
โอเคแค่นี้เสร็จเลย
อืม โอ้ยสองจะสองหมื่นหัวใจแล้ว
เป็นอะไร หืมสนุกเหรอ
เฮ้ยแม่รู้นี่
หืม
โอ้ไหนแบงค์ขึ้นตาเอ๊ ดูเบ่งขึ้นตา
อืม
อ้าวอ้าวโดนเออ
ป๊าป๊าทำอ่ะ ป๊าป๊า
ทำไมลูก เอออย่าพูดจะพูด เออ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 เอาจะพูดยูจินขาอยากระบายอะไรลูก
นางเงือก
งั้นเปลี่ยนส
มันมีระบายด้วย
ได้ค่ะ
ปิ้นผลไม้มาแล้วนะ
สวัสดีค่ะ
อืมน้องคุยกับพี่เยอะ
ยูจินกำลังจะระบายสีค่ะทุกคน
จ๋า อะ
เออเออเออไม่ยอมอะไรทั้งนั้น โอ้แหล่ตาแหล่ตา แหล่แบงค์ขึ้นตา ใจยากา ใจยากา อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย หนูทำปะ
งั้นแต่งหน้ามา
ฮะ
อืม
ฮะ
อืม
ฮะ
อืม
ฮะ ฮะ
ชกเลย ป๊าป๊า
น้องน่ารักน้องหกเดือนแล้วค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ
น้องเข้าไปในนั้นได้แล้ว
เอ็นดังแบงเอาปะนัน
อืม ของเล่น
เออ
ลาบายแล้วลาบาย
ขนาดยูยูจินอยู่ไหน
มามีระบายนางเงือกไหม
ทำอะไรอยู่คะ
ระบายนางเงือกไหม
ยูจินระบายได้เลยแม่จะรอตรวจแม่เป็น teacher
ไม่แม่มีต้องเป็นนักเรียนบอกว่าไม่ teacher
ใช่
มามีเป็นเป็นนักเรียนหรือเป็นนักเรียนป๊าป๊าเป็น teacher อ๋อ
ให้อยู่อยู่กับป้าน้อยเป็นนักเรียนป้าแป้วด้วย มี teacher สองคน
ไม่เอามามิ มานี่
มิสลูลูกับมิสเตอร์ลาล่า
ไม่เอามาไม่ มาตัว
อ่า โอ้
มา มามีมาแล้ว
ค่ะเดี๋ยวรอของยูจินก่อน อยากรู้ว่ายูจินระบายสวยไหม
แล้วก็แม่นะ
ได้
มันเป็นนักเรียนนะไปโดนครูด่านะ
ได้ ได้ค่ะ คุคุดา
แม่เราไปกับฉันนี่จะไม่ได้
จริงนะเธอใจดีนะ
แต่กินเราไปก่อนนะ
โอเคฉันจะลาไปก่อนเตนะ ห่อหมกพ่อเออเอา
เราต้องกดนะ เราต้องกดนะ
เฮ้แล้วไปจับทำไม คนก็มองอยู่
มามีเราต้องกดนะมามีดูนะมามีดูจุด